เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้านะครับหรือว่าท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรก ช่องครูโด่ง Coin นอกจากจะเป็นช่องที่หลายครั้งแล้วก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วครูโด่งจะมาพูดมาคุยในลักษณะของคนที่เป็นนักสะสมนะครับเพราะว่าครูโด่งก็สะสมเหรียญสะสมธนบัตรนะครับ เหรียญที่ครูโด่งสะสมนั้นก็เกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็จะมาสอนวิธีการดูนะครับแล้วก็จะมีการมาบอกกล่าวนะครับว่าเหรียญแบบไหนที่กำลังได้รับความนิยม คลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า อีกหนึ่งเหรียญ หนึ่งแบบ สำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนี้จะเป็นเหรียญชนิดราคา สอง บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เป็นสีทอง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับเหรียญสองบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เป็นสีทอง มีผลิตออกมาก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด นี่นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็มาสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองลองดูนะครับถ้าพูดถึงเรื่องราคานะปีห้าหนึ่งเนี่ยมีราคาแล้วก็ปีห้าเจ็ดเนี่ยเหรียญผ่านการใช้ก็มีราคาถูกบ้างแพงบ้างก็แล้วแต่ แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทราบหรือไม่มีการค้นพบค้นเจอ เหรียญ ที่เป็นเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองนะครับเนี่ยเนี่ยอันนี้เนื้อทองเหลืองนะ ผลิตมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งจนถึงปีหกสิบแต่มีการค้นพบค้นเจอเหรียญ ที่เป็นทองเหลืองนะครับที่เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบ คาดว่าจะมีการทดลองนะครับนำเหรียญที่เป็นเนื้อทองเหลืองเนี่ยมาปั๊มในปีในบล็อกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ราคาที่คาดว่าน่าจะอยู่ถึงนะครับ แล้วก็มีร้านใหญ่ๆเคยประกาศรับซื้อก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท เบื้องต้นนะครับ แต่ว่าวิธีการสังเกตวิธีการดู เราก็ต้องดูเป็นด้วยนะครับ ดูเป็นด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าใครมีเหรียญ สอง บาท สีทองเหลืองเอาไว้เยอะๆ ลองลองพลิกมาดูนะครับ ถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สีทองเหลืองนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วเป็นพระเศียรเล็กนะครับ อย่าลืมนะครับ มีมีการพูดคุยกันนะครับว่าน่าจะมีเหล็กดิบที่เป็นทองเหลืองนะครับ ปั๊มในบล็อกนี้ ถ้าบล็อกนี้ความพิเศษของบล็อกนี้ก็คือนี่ครับผม พระเศียรเล็กนะครับ อันนี้จะเป็นพระเศียรใหญ่ เข้าใจกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังของที่เป็นนี่วัดสะเกต วัดภูเขาทองนี่ก็คือนี่ครับผมสังเกตดูตรงนี้นะครับ กำแพงวัดต้องหนา เพราะฉะนั้นถ้าใครมีเหรียญปี สองพันห้าร้อย เหรียญสีทองเหลืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กำแพงหนา แล้วด้านหัวเป็นพระเศียรเล็ก หนึ่งหมื่น บาทนี่มีคนเล่นนะครับ หนึ่งหมื่น บาทมีคนเล่น ถ้าเกิดใครมีเหรียญนี้ แล้วยังหาที่จำหน่ายไม่ได้ ลองลองทักทายครูโด่งมานะครับ ทักทายครูโด่งมา เพราะหาที่ไหนไม่ได้คือเราก็อยากได้ แต่ขอของครูโด่งนี่ขอให้มีขอบหน่อยนึงนะครับ ขอให้มีขอบหนึ่งด้วย เพราะว่าขอบเนี่ยพวกดัดแปลงเนี่ยทำยากกว่า ดัดแปลงนี่ทำยากกว่าด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ มันมีวิธีการทำอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ความคิดพิจารณานิดนึง แต่เหรียญแบบนี้มีจริงไหม มีจริงนะครับ ก็ลองลองดูนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
못나도 내겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐 yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money, more money, more money.